โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มีแอปพลิเคชันนะครับในการหาเงินออนไลน์แบบฟรีๆ จะมาแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยแอปที่ผมนำมารีวิวนะครับ มีชื่อว่า NewsPie นะครับ เป็นแอปแนว ทำภารกิจต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นเกมนะครับ อ่านข่าวนะครับ ดูวิดีโออะไรต่างๆนะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยก็มีการถอนเงินเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมีอยู่ 1 ช่องทางนะครับ ก็จะเป็นช่องทาง paypal เนาะ ซึ่งในอนาคตเนี่ยทางแอปนี้เนี่ยก็จะต้องมีการชำระเงินแบบช่องทางอื่นๆ อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ สามารถลองโหลดไปเล่นนะครับ ลองโหลดไปติดโทรศัพท์ไว้ก่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะฮะ หลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดมานะครับ มันก็จะมีช่องทางในการ sign in นะครับ หรือว่าการสมัครเนี่ยอยู่ 2 ช่องทางหลักนะครับ ก็จะเป็นช่องทาง Google นะครับ กับ Facebook นั่นเอง ก็อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของเพื่อนๆเลยละกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยใช้เป็น ลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในแอปกันนะครับ ว่ามันมีวิธีการเล่นยังไงบ้างนะครับผม โอเคครับผม ก็ตอนนี้ผมล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ แอปหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคร่าวๆนะครับ โอเค ก็หลังจากที่เพื่อนๆทำการสมัครหรือว่าล็อกอินเข้ามาแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการถอนเงินก่อนนะครับ อันดับแรกเลยเรากดไปที่การถอนเงินนะครับ การถอนเงินของแอปนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่ายังมีอยู่แค่ช่องทางเดียวนะครับ ก็คือช่องทาง paypal นั่นเองนะครับ ซึ่งนะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มี True Money Wallet นะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยแอปนี้เขาจะต้องทำการอัปเดตเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าแอปนี้เนี่ยมีผู้ผลิตเดียวกับแอป ClipClaps นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยแอป ClipClaps เนี่ยก็ไม่มีการถอนเงินเข้า True Money Wallet นะ แต่ภายหลังเนี่ยเขาก็ได้อัพ การถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet เข้าไปในแอปด้วยเหมือนกันนะครับ ก็แนะนำให้โหลดไปเล่นเก็บสะสมแต้มรอเลยนะครับ เผื่ออัปเดตเข้ามาเนี่ยเราก็จะได้แลกได้ทันทีเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับผมมันก็จะมีขั้นต่ำในการแลกเนี่ยอยู่ที่ 1 ดอลลาร์นะครับ ใช้ 1 ล้านพายนะครับแอปนี้เนี่ยจะมีหน่วยเป็นพายนั่นเองเนาะ ก็นะครับสำหรับใครที่สมัครเข้ามาใหม่นะครับผมก็อย่าลืมมาทำ quest ตรงนี้ด้วยนะครับ แอปเนี่ยก็จะมีการหาพายหรือหาแต้มหลักๆจากการทำ quest นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูแต่ละอันเลยเนาะ อันแรกนะครับเป็นภารกิจประจำวันนะครับ อันแรกเป็นใส่รหัสเชิญเนาะ แล้วผมลืมบอกไปนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดาวน์โหลดไปเนาะรบกวนนะครับเพื่อนๆเนี่ยทิ้งรหัสเชิญของเพื่อนๆไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยยังไม่มีรหัสเชิญมากรอกเลยนะครับ ก็ใครที่โหลดไปแล้วเนี่ยรบกวนทิ้งไว้ให้ผมด้วยนะครับ ก็จะได้รับแต้มด้วยนะ ถ้าใครที่กรอกรหัสเชิญนะครับ ได้ 20,000 แต้มเลยเนาะ แต่ผมยังไม่มีรหัสเชิญก็เลยยังกรอกไม่ได้นะครับ อันต่อไปก็จะเป็นพวกการเช็คอินนะครับ การเช็คอินเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านบนตรงนี้เลยนะครับ เป็นการเช็คอินรายวันนะครับ ซึ่งผมได้ทำการเช็คอินไปแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับผม แล้วก็จะมีอะไรอีกนะครับ การซื้อลอตเตอรี่นะครับแอปนี้จะมีเป็นลอตเตอรี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเรากดเข้ามาดูกัน ลอตเตอรี่เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ เป็นรายสัปดาห์แล้วก็รายวันนั่นเองนะครับ ซึ่งรายสัปดาห์เนี่ยถ้าเราเป็นผู้โชคดีนะครับ เราก็จะได้รับดอลลาร์จำนวน 89 ดอลลาร์นะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบๆ 3,000 เนาะ ประมาณ 2,500 ถึง 2,700 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นลอตเตอรี่รายวันนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะได้รับ 10 ดอลลาร์หรือประมาณ 300 บาทนั่นเองนะครับ เราลองเข้ามาดูนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อไป1อัน ก็ถ้าเราต้องการที่จะซื้อลอตเตอรี่นะครับ เราก็จะต้องใช้ ticket หรือว่าตั๋วด้านบนตรงนี้นั่นเองนะ ซึ่งเราจะลองกดเข้าไปดูนะครับผมว่าราคาตั๋วเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ ก็ตั๋ว1ใบเนี่ยจะใช้ 1,000 พายนะครับผม ก็อันนี้เนี่ยที่ผมกดมาเนี่ยผมไม่ได้ซื้อเลยนะ ก็ตั๋วเนี่ยสามารถหาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าหาจากไหนเนาะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคนั่นเองนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ เป็นการทำแท็กงานนั่นเองนะครับ เราลองกดเข้าไปดูนะ ในส่วนของการทำแท็กงานนะครับ ก็จะเป็นพวกนี้นะครับ ให้โหลดแอปแล้วก็เล่นตามที่เขากำหนดไว้นะครับ อันพวกนี้เนี่ยก็จะได้รับ แต้มเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับ แต่ก็ค่อนข้างที่จะมีเงื่อนไขซับซ้อนนิดนึงเนาะ อันนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทำเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเป็นการดูวิดีโอโฆษณานะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการดูไป1วิดีโอละนะครับ เราก็แค่ทำการกดตรงนี้นะครับ หลังจากกดตรงนี้เนี่ยมันก็จะเด้งเป็นโฆษณาให้เรามารับชมนั่นเองนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ จะเป็นการดาวน์โหลดเกมของแอปเขาเนาะ ก็มันจะมีเกมให้เราดาวน์โหลดนะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเนี่ย เราก็จะสามารถได้รับแต้มเพิ่มนะครับ ไอ้ collection อันนี้คืออะไรนะครับ ก็จะเป็นเหมือนแบบ จิ๊กซอว์ของแอปนี้เนาะ ก็เมื่อเก็บครบเนี่ย ก็จะได้รับแต้มนะครับ ซึ่ง collection พวกนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากไหนนะครับ ไอ้พวก floor หรือว่าพวก mushroom อะไรพวกนี้เนี่ยมันหาได้จากการมาอ่านข่าวนั่นเองนะครับ เรามากดที่หน้าข่าวสารนะครับ หน้าข่าวสารเนี่ยก็จะมีเป็นข่าวภาษาอังกฤษเยอะแยะมากมายเลยนะ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแอปนี้เนี่ยโฆษณาน้อยมากนะครับ กดเข้ามาเนี่ยแทบไม่ค่อยเจอโฆษณาเด้งเลยนะครับ ถ้าเป็นแอปอื่นเนี่ยจะค่อนข้างมีโฆษณาแทรกค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ โอเค แล้วก็วิธีการเล่นนะครับ ก็แค่เราเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้เลยเนาะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกล่องหีบข้างล่างเนี่ยมันเต็มนะครับ อย่างนี้เนี่ยมันเต็มแล้วนะครับ มันขึ้นเป็นรูป spin เนาะ เราก็กดเข้ามานะครับ แล้วเราก็กด spin อย่างอันนี้ผมได้ 250 พายนะครับ ก็เสร็จสิ้นละ เราสามารถทำเพิ่มได้นะครับผมเนี่ยนะ ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงไปอย่างเงี้ยนะครับ ให้รูปของขวัญเนี่ยมันน้ำเต็มหลอดวงกลมของมันนะครับเราก็จะได้รับของรางวัลเนาะเป็นประมาณนี้นะฮะ ผมก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้เลยนะครับ โอเค นี่เต็มละ เราก็กดตรงกล่องของขวัญเลยฮะ เนี่ยนะครับ เราได้ชิ้นส่วนเห็ดมาด้วย1อันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่า พวกชิ้นส่วนเนี่ยหาได้จากการที่เรามาดูข่าวสารในหน้าแรกตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็หมวดสุดท้ายนะครับ จะเป็นหมวดการเชิญเพื่อนนะครับหมวดการเชิญเพื่อนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการกดเข้าไปดูนะครับ หมวดการเชิญเพื่อนเนี่ยก็จะได้รับพายค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นหลากหลายระดับนะครับ ถ้าเราชวนเพื่อนตั้งแต่ 1-3 คนเนี่ย เราก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 10,000 นะครับ แต่ถ้าเราชวนเพื่อน 4-9 คนเนี่ย เราก็จะได้รับ 12,000 นะครับ ก็จะแบ่งเป็นเลเวลตามนี้นะครับ สูงสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่เลเวล 5 นะครับ ก็คือเชิญเพื่อน 31 คนขึ้นไปนะครับ ก็จะได้รับอยู่ที่คนละ 30,000 พายนั่นเองนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายเชิญเพื่อนนะครับ ก็สามารถมาทำหมวดนี้ได้นะครับหลังจากที่กดเข้ามาเราก็กดที่คำว่าชวนเพื่อนตอนนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการคัดลอกลิงก์นะครับ ที่เขาให้ไว้เนาะไปแปะบนแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อแนะนำเพื่อนได้นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับแอปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นแอปใหม่เนาะเพิ่งเปิดตัวไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ ก็การถอนเงินเนี่ยก็จะยังมีไม่มากนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีแค่ paypal อย่างเดียวเนาะ ก็ในอนาคตเนี่ยคาดว่าน่าจะมี True Money Wallet ตามมาภายหลังนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วย โอเคสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ